ไปดีเรื่องอย่างดีเนาะ
อยู่ดีเอ้ย
ไปมือใส่ขาวในตู้เลยไปไม่ยากเลยไป
อยู่ดี ขอเงินขายข้าวเราเด้อ
ได้สอบดิ
เพื่อนห้างกับสีขายเว้ยมันหก
อืมหาแล้วชวนเขาไม่ตู้เขาไม่
มันไม่ได้กินเลย
เบิ้ง หืม
สอบเดียวคุ้มฮอดเลย
มันคือยากแท้ดีเนี่ยบ่หืม ฮะ เอ้า เอ้า เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า เบิ้ง
ว่างที่ไม่อยากมาที่อยู่ฮะ
หืม สบายดีเด้
น้องอี
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อีงานออกมาแล้
ตุจ้าตุจ้า ตุจ้าลูกตุจ้า
ว
อยู่ดิตุจ้า
มาจ้าลูกสบายดีลูกสบายดี
ตุจ้าเออเอ้ยได้ได้เลยสิจ้าเลยสิเด้อเฮ็ดจ้าเด้อเด้อเด้อสิดีเด้อเฮ็ดจ้าเด้อจ้าเอเด้ออยู่ดิอยู่ดิเฮ้เฮ็ดจ้าเด้อ
น้อง เอิ้นเมื่อยปะ
ไห้
นี่น้องอะลูกนี่น้องเอ้ยนี่น้องพังนะ
จ้าเอ สบายดีจ้า
ไป
นี่น้องนอนแล้ว
หัวร้อนเอ้ยหัวร้อนนี่ก็ได้ โย ป้าป้าเอาเอานมป้านมแรกแจกป้า ป้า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 เอานมป้า มึงเน่มึงเน่พอดีเอายังนะ
วานมาวันดีอยู่
อ่ะน้องแย่
อืม
อยู่ดิเอ้ยอยู่ดิเฮ็ดเด้อเด้อ ใจ เอ้ใจเอใจเอเด้ออยู่ดิอยู่ดิเฮ็ดใจเอเด้อเฮ้ เฮ้
แค่พอดีเลยเสียเลย
ใจเอเออลืมเบิ่งได้นี่นะเอ้ย
แฟนใส่มวนเล่น
ลงสองรอบแล้วสิลูก
แฟนมวน
เอ๊
ใจ
นุ่
ะ
เอ
งมวนว่าแพ้น่ะแพ้น่ะ
เยอะจิ เอ๊ะ
ไปใช้อยู่ดิ
ให้ก่อนพ่ออึกทึกอยู่ไม่เอากับผมมา ไปทำกันซะ
จะเอ
เต้นจะแพงได้เต้นนี่นะพอ
มา มาป้าป้าไปเอาเล็กแจ็คป้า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 
เต้นชุดงามใช่
เฮ้ย
ดูดิ แน่
แม่
แน่
อยู่ดิอยู่ดิ
แม่
แน่
เอาไปเอาไป
เอานมปะอ่ะเอาไป
เอานมป้านมป้านมป้า
แล้ว
อยู่ดิอยู่ดิเอานมป้าเอานมป้า
ย่างกับป้า ว่าเบิ่งแม่ที่นั่งนี่
ป้าป้าไปเอานมป้า
บ่ต้องนั่งดอก บ่มีก้นดอก
เอ้ย
มีอยู่
เห็ดจ้าเด้อจ้าเอเจ้าจ้าเอเด้อ จ้าเอ
แม่น้องแม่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 น้องยืดแอวยืดขาแม่
เอ้ยฝนตกอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
มา แม่
เป็นวิธีแม่นอนหนาวจนแหล่จนลาม
อืม นี่ห่อได้นะก็ได้ เออบูบูน้องบิวเห็นอยู่ใช่ใช่พี่นะ
โอ้ยแจนะคุณ เห็นเอาอีกแล้ว
อุ้ย
เพื่อน
ยังจมยังไงหนูบอก
จมซ่า
โอ้ย
อืม
อยู่ดิอยู่ดิอยู่
กินหลายก็
ใช่ใช่ใช่
ไม่เท่ากันนะ
จ้าอี จ้าอี
กินท้องเต็มติ
ป้าป้าเอานมป้านมป้า
ท้อง
ไปบ่ไปบ่
เอานมไปลูกไปเอานมมาเงินไป เห็นไหม
เฮ็ด อยู่ดิ เฮ้ย จ้าอี
เอาเรือพอเพิ่น
อืมอยากไปน้ำได้จังเดียวเบิ่งอีน่ะเว้ย
อืมมันแห้ง
เพิ่นน่ะพ่อไอ้ป้าแหละพ่อไอ้ป้าแหละ
คือแขกก่อนนี่คือชักเครื่องนะสองทาง
พ่อสิไปป้าแหละ
ชักผ้าเต็มเตื้ออยู่ค่ะ
กันแล้วน่ะมันก็ได้ทางหนึง ทางหนึงแล้วแล้วแต่ทางขึ้น
แสนแปดสิบเจ็ด
ใช่
แต่ว่า
ใช่
อืมต่างหน่อยนะ
จ้าเอเออตะตะตะ
น้ำมูกย่อยออกมาเป็นเขียดดังเออฮะพอ
อืม
อยากไป อยากไปอยากไปไปบ่แล้วบ่ลืม
ไปใส่
ไปปล่อยไว้เต็กคนเด้อ
บ่
พอแล้ว
เมื่อวานดิบ
โอ้ย
ไปเราเบิ่งกันว่าน้ำคลองขึ้นเด้อแม่น้ำคลองขึ้นน่ะ
พอ ป่าแต่ว่าได้ขี่รถ
บอกไอ้เต็กนะเขาแม่กับเขาไล่ให้กันแบบปล่อยแล้วของบานนะ
เราใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อน
อืมปล่อยรถนี่นะ
ไอ้จับได้เลยพอดีดิน อยู่ดิ มานั่งนี่ไว้ ไป
ปล่อยรถ เนาะ
อืมเอาเพิ่นคอมา
เอาไหมไปขอมาเงินเนี่ย
อืม
บ่ให้บ่มานั่ง
นี่เห็นไหม
อืม อย่านะอ่ะเงินจะได้
ขอนี่บ่
อืมเอาวันไหนเดียว
อืม
อ่ะลูกพ่อไหนเดียว เนาะกินเบิดก้อนแล้วจะเอาไหม
เออ อยู่ดิอยู่ดิ
ให้บิวเลยให้เอ้ยบิวเลย
อยู่อยู่อยู่
บิว จะเอ้ยบิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเธอให้ ไอ้ก็
อยู่ดิ อืม อืม อืมอืม อืม งานปากไงข้าง
แพ็คเท่าไรได้นะ
เจนปลายบ่
แพ็คหนึ่งนะ
ยิน
แพ็คละเซนไป
อืมพูน
เบิดหนี่เท่าไหร่เนี่ย
มาแล้ว บ่ชื่อมาไทยเลย
มาแต่หมกละหาร
อ๋อ ก็บอก
กลางอาวัน
ก็ก็บ่แพงแล้วเนาะซื้ออยู่ฝั่งนะ
อืม ตกประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละ
มียังไงก็อื้ออื้ออยู่ ดิ้นเหลวแล้วอยู่
น้องเดียวน้องเดียวลูกน้องเดียว
อ้ามันอยากป้อนน้องนะ เอามาป้อนพี่อยู่ดิอยู่ดิมาป้อนอาเนี่ย
เดี๋ยวน้องใหญ่ทันแน่เลย
อ่ะ ว่ากินเองดีกว่า
อ่ะกินที่ดูว่า เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาอันไหนหนึ่งไหนหนึ่งลูกไหนหนึ่งเอาไหนหนึ่งลูก
เดี๋ยวจะสิเปื่อนเลย
ตู้ไปเฮ็ดใบนั่นให้หรอบ่
เอออยู่ในหาให้เก้ขังนะขัง
ให้เห็นแล้ว เก้ข้างเหนือเด้อ
ขังครัวนะ ลืมลืมบอกมาได้เอานะบ่ มาเขียวนะ
เฮ็ดช่วงตอนนี้ก็เป็นนั่นแหละมันจะไปแล้วบ่ทันแล้วบ่ได้แล้ว คนไปก่อน
เลือดยังนี่นี่มาแหวกกินเนี่ย
เออ
อืม
เฮ้ย ก็เท่าไรเลยฮะ
ให้
ห้าร้อยคือเก่าบ่คือพันบ่ ขายเหียก็ได้บ่ห้าร้อยจัก
อร่อยบ่
ขอมาพี่มาพี่มากันอย่างไรนะ อันนี้ มาพี่
ขอแน่
มามา
ขอแน่
มาไว้
ขอแน่
มามาขั้นนะมา มาไหม
เฮ็ดไว้ก็ดีได้บัดนั้น
มาเอา เอา โอ้ยเอามาเอา
ดี
หนู
พอจะได้ไป
มานี่มานั่งนี่ นั่งนี่ ไปแล้วแล้ว
ไพ่ไปเชียร์ไพ่เหรอ
ดินดูดบ่ดิ ดูดไป
คน อยากไปอยู่แล้วเป็นคนขับรถตัวของผมมัน
ไปเบิ่งยีราฟผมปะ
ไปขอนแก่นมาดิ
อืม
ไปบ่ไปขอนแก่นดูว่าอยู่เฮียนกันนะอ้ากินเลือดแล้วขนาดจับพัดลมมันบ่หนาวพัดลมน่ะ
อืม อยู่เลย
อืมไป
ยังอยู่ไรให้มันกิน
อืม
ยุงได้มันกินอะไร
ย่องคนเดียว
เอ๊
เอาไปลูกไปขอไปเอาไปไป
อันนี้นี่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 มาเอามา
เอาไปไปเอาไปลูกไป
เอามา
ไปช่วงปีใหม่ที่ดีคักเนาะ
นี่นี่กินบะกล้วยนี่
คนหลาย
กินบะกล้วยนี่
บ่ได้กินไหน
เฮ้ย
เบิ่งน้อง
เดี๋ยว
นี่นี่
อยู่นี่อยู่นี่กินบะกล้วยนี่
โอ้ยนี่เป็นใบที่อยู่เด้อ
เอ้ย เอ้ยสิ
วางแจ้งวางแจ้งเพย
พ่อ สิปากก้อนย่างให้คนเนี่ย
อืม
อืม อืออืออยู่
เอาบ่อยากข้างไผ่ไง
วาสนาได้หลายอยู่แล้วเนาะ
ข้าง
อืม
สิไปอยู่
คำมันย่างกำกำว่าสิเอาดีกันนั่นแหละโชคดีเลย
อืมวาดอันม่ามหลังโต
อืม
แต่มันน่าขี้ข้านเลย
อันย่างก่อนเด้อ
น่าขี้ข้านเลยเขาจับแขนย่างยังบ่ย่างเลย
อื
ข้านเลยน่ะ
ม
ไปทางเรือเดี๋ยวดิ
มื้อนั้น มื้อนั้นเพิ่นเราเพิ่นประตู เพิ่นลุกไปเพิ่นก็ย่างนะอยู่อยู่แต่เพิ่นบ่ลุก
อ่ะนั่งนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงไปไปไปนั่ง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 
อย่า
เอานั่งอยู่นี่นี่
เฮาย่างเฮาย่างไกลไร
เอ้ย อืมอืม
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยเอิ้นพอว่ายิงแจ้งว่ายิงแจ้ง
ย่างไปหาพ่อไปย่างจ้ะไปดูไป
อันนี้ขี้ขี้นี่จมเขาดูพี่นะ จมเขานี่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 ขี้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  โอ้ยอื
ไปฮอดน้ำลองๆไป
ม อืม
ของบ่ลูกดินน้ำว่าน้ำขึ้นบ่
โทษนะไอ้ผู้ใครว่าเราว่าง
นี่นี่จับนี่อยู่นี่นี่จับนี่เลยคือสิคักแท้นี่จับนี่เลยจับนี่นะนี่เข้าในนี่นะนี่โอ้ยอือหึนเด้อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อื้อ
โดยขอบใจหลายๆแม่
หึนเด้
นี่
เออ
อยู่เนี่ย
เอ้า
อย่างนี้สอนได้เดี๋ยวนี้นะ
อยู่เนี่ยนี่ไงไม่ดีฮะ
ระวังหัวเปาะหัน หัวเปาะเฮ็ดเช็ดเอ้า
ยังมา ยังมายังมายังมา สี่น้อง ยังมา
ไม่ยอมน้องไป
จุ๊บด้วยจุ๊บน้องด้วย
บ๊ายบายจุ๊บลูกบ๊ายบายจุ๊บด้วย
อยู่ดีเอ้ย
ส่งจุ๊บด้วย บายจุ๊บบายจุ๊บเดี๋ยวลืมนะบอก ลืมได้เห็น
เอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดิอยู่ดินี่อยู่ดังแม่ดู จ้าเด้อใช่ เอ้ย
หาน้องอีอีอยู่นะ
อันนั้นก็ต้องต้องใช้ลมตลอดนั่นก็ได้
แล้วกินน้อง
<laughs>
ไม่
เอาน้องไปเอาน้องไป
ย่างไงมูไปย่างเลย กินอิ่มเลยเหรอวะกินกระเจี๊ยออก
ยังอยู่หอเก่า
อืม
ไปย่างแน่ล่ะ เอาอะไรแบบว่าอุ้มย่างแล้วเราสินอน เป็นน้องหายแม่
นี่
แม่น้อง
ดิ
แม่ตั้งไข่ลงตั้งไข่
เอาไว้ลูกเอาไป
มามาไหมเอาไหม
เอาไปลูกไป
เอา
เอาไปคอไป เอาไป
ชมมือ
ไม่ไหนกว่า
เอาไป
ไปไปไป
เอาไปเอาเลย เอาไปลูกผูกเอามันก็ได้มึงจ้ะ พูดพูดพูด
มาอย่ามาดูอย่ามาเอามานั่งพี่ลูกมานั่งนี่
พูดพูดเอากระซ้ำพูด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 เอาเงินใหม่เอาน้ำกระซ้ำดูไปเอออยากไหม
กระซ้ำกับบ่ถึงบาดนี่แขนเด้ซ้ำนี่ก้อยนี่ เอา เอ้
หัวโอ้ยหัวกันไปทั้งขางเลยจ้ะ
อามินต้นด้วยอามินต้นด้วย
เอาปิดนะปิดนะ
เฮมินโตด้วยเฮมินโตด้วยเฮ็ดอะไรยี่ดิยี่ดิโย
เป็นต้นเป็นต้น
อืมอันนี้หวานด้วยใช่ได้ยี่หวานนะ
แม่น้องหัวเราะเลยนี่
เราเอิ้นเป็นต้น
หัวเราะแล้ว
ขอนี่ ขอขึ้นนี่
แล้วกินด้วยกินดินกินดินกินหัวอยู่
ขอขึ้นนี่
แต่ให้กินกล้วยบ่กินจักเป็น
อืม
จะเป็นไข่บ่เยอะ
กินกล้วย
เอาให้น้องดูให้น้องดู
อ่ะ
อืม อ่ะดี อืม อืม
ตัวเอง
มา
เขียนหนังสือไป
เอ้ยจ้า เอ้ยเอ้ย
เอายาเอายา เอายา
นี่แหละเงินที่มันนั่งดีว่า อันมัดแม่ใบมันม่วนที่ว่านี่ไปจัก
อืมอืมอืม จักแต่หม่วนหม่วนจักเป็นหยังหม่วนม่วนอยู่ อ่ะ
อย่าแล้วชวน
แต่เขาไปผากเนาะปีปลายนะ
เนี่ย อืม
เอาฉันหูข้อมูลยังว่าเฮาสื่อสารกับเฮาได้แต่แค่แล้วเนาะ
อ่า
แล้วแต่เรื่อง ไม่รู้ว่าขาไอ้เหลือรู้ว่า จะปีกี่เหลือ
ปีอะไรว่าปี
ปีอยู่แต่ว่าปลายมันนะ
ก็สิเป็นเดือน เป็นย่างย่างเออปลูก
จำนี่จักบ่จำไม่ดีจัก
บัวได้แล้วค่ะ
แล้วไผก็บ่เห็นจะเตือแต่ว่าปีปลายเออป้าพิงมาไปฮับเมื่อใดให้ก็เมื่อใดไปส่งไปเห็นแต่ให้ไปฮับไปหา
ถ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังก็ โอ้เป็นช่วง
อืม
คือเฮาเนี่ยเฮาบ่เฮ็ดเวียกหยังเฮาก็เอา
มีแต่ว่าผมเมียแล้วลูกเนาะบ่ได้อยู่ชื่อว่าไอ้ไปตัดหญ้าตัดหยังให้งัวให้หยังเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
ผู้พ่อไปป้าได้พ่อไปป้าได้ผู้
สัญญาปลูกหมูปลูกย่างนั่นเราไปผ่าไว้ค่ะเยอะ
พ่อไปป้าได้
อืม
โย่พ่อพอดีไปป้าละ
เอาขึ้นไปหันแป๊บเดียว
พ่อไปป้าละ
น้อยโพไปถามกันเนาะ
ช่องปีแค่อยู่เนาะ
ย่านนิดหน่อย
มันสื่อสารว่าอะไรมันบอกกับเฮาเอิงออกกันใครอยู่ดีเอ้ย
อืมย่านนิดหน่อยอันนั้น
โย่อ่านี่ก็ยังบ่ได้สื่อสารจักดีอันนี้นั่น ครูพอดีไปป้าแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพุ่นอ้าบ๊ายบาย
พอขี่รถเลย
ขี่รถใหญ่นะพุ่น
พอขี่รถขี่รถขี่รถพูดขี่รถ
พอขี่รถนะพุ่น
พูด
ไปแล้วพุ่น ดูดิ พอขี่รถนะพุ่น
โอ้ยเสือขึ้นหน่อยคืออย่างลงเนาะ
แม่นอยู่บ่เสือน้อย พุ่น เสือน้อยปะ
บายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เดี๋ยวหน่อยบ่
อืมเสือน้อยอะเบิ่งดูหาเสือน้อยนั่น
อีคืออยากใหญ่อยู่บัดนี้มันคือน้อยลงน้อยลงเสือกันนะ
เดี๋ยวหน่อย
เป็นจังได
เออเสียพอ
โย
เดี๋ยวก็สินแน่นอน
หน่อยอยู่
พอเสือน้อย
เนาะตัดมาคือว่าลามอยู่เด้อ
เออ
ว่านุ่งเฮยนุ่งหนึ่งเปิดตึงยึกเด้อ
ตุยค่ะ
บ่แม่นตุ้ยค่ะ
มีหยังฉัน
ตุ้ยมันก็ใส่บ่ได้เด้เนาะ
บ่สินมันต้องเขินเนี่ยสินมาเขิน
สินมันหยุด
<laughs> โนแม่นตุยติ
ยังแม่นตุ้ยสินมันหยุดขึ้น
<laughs>
บ่ไปบ่อยู่นี่บ่พ่อไปเด้อ
พอไปป้าแล้วพุ่นน่ะ
เด้อ
อยู่นี่บ่
เจ็บป่ะ
มันหวยอะไร
อืม เนี่ยฝนตกเดี๋ยวสิไปดินใช้ฝนกระตกนะ
ไม่รู้ว่าแหละ
เอ้ย
พอจะว่าที่
ว่าสิไปเลยให้โอ้โอ้มันโอ้ยเชื่อ
ขี่รถไปขี่รถไปบิวเลยไปอย่าขี่รถน่ะไป
ไปสิพาขี่ปะขี่มาหารีวิวขี่มือเฮือน
นี่เท่าไหร่
ลบไปลบมาวะ
แสนหก
แสนห้าแล้วเหรอ <laughs> โอ้ my god
ก็จะได้ ก็ เอาแบบไปเอาแบบไปอ่ะ
ไปเอาไปญาติเอาเด้อ
เงินขึ้นสุดๆบอ
ญาติเอาเด้อ
เอาไปเข้ามันเปื้อนนะลูก ข้าวเหนียว
เชนหนึ่งข้าวเหนียวบ่อีกเชนหนึ่งก็เจ้าใช่บ่
แสนห้าอ่ะ
โยโย่
ตอนมา
ขอบคุณค่ะหาสิพันอยากอยู่
เอ้
เฮีย
กาแฟสามซอง
กินไปแล้ว
เท่าไหร
ยาแล้วกาแฟ
บอซองเท่าไหรค่ะ
จากแล้วจากกาแฟยัง
สีเขียวนะ
เบอร์ดี้อันหนึ่ง
บอดี้
ก็พี่ดาวนั่นสี่พันแล้วว่าบอก
อืมอืมกาแฟดาวนะสี่พัน
แล้วก็ตัวนั้นตัวนั้นกาแฟดาวสอง กับสี่ สามสี่สิบสองอ่ะ
สามสี่สิบ
อืม
สามพัน
สอง
ไม่หรอ
อืมจะทอดในดิ
ตอนมาหาสิบ
ไม่ต้องทอน
ได้อยู่
ได้แล้วนะ เอาไปที่เลือกใส่มาสรุ
อุ้ย อ่ะอ่านไว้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 อ่ะ
โอ้เพิ่นสิจับเลย
บิวไปตลาดวะ
อืมมาขายเขาเอาอยู่
มันขายข้าว
ไม่
ขายเขาก็โฟตู้
แม่น
อื
ไม่ตู้
จักอันตอนอุ้มอยู่ดี
ม
มาแต่
ลงลาง
มาแต่เก้าโมงได้เนาะ
รถแล้ว รถแล้วจอดอยู่หน้าบ้านนะ
แปดโมงเก้าโมง
มันจอดรถแล้วนัด
ไปขายบ่ฮะกันเนาะมีอยู่ในเขา
เอาบอกอยู่
ไป
ขายว่าเป็น
ไปขายไป
แม่
ราคาตอน
โลหกพัน
มัน
ลง
หกพันเจ็ด
อืม
ลงมา
เอาไปขายเบิดนะ
ปีนี้ก็มัน
มันพันได้คืน
แล้วก็เอามาเอาซื้อกิน
ตอนนั้นนะโลแปดพันไผ่ก็บ่อยากขายเนาะ
เอาป้าไว้มุดง่ามขึ้นเบิดอะไรเพื่อนอะไร
อืมขายรถอยู่เลย
มันหลายอย่างนั้นเนาะเอามาก็เก็บเงินไว้เนาะ
โอ้
อื
สามสิบปลายศอกคุณเด้อ
มเจ้าวางแผนได้วางแผนขายกับชงกูเมีย
ข่าวนี้อันข่าวที่วิ่งเบิดเป็น ข่าวนี้มาชื่อนมยูรีกับเบิดเป็นนั่นแหละ
เอาก็เก็บเงินเข่านั้นไว้
หยอดใส่กระปุกไว้
เออพอแล้วนะเก็บ
เรียบร้อย
ใส่ใส่กระปุกให้ยูริไว้
เก็บเงินข่าวไว้กับ
เก็บใส่ลูกเก็บใส่
บัดพ่อข่าวไม่เขาก็ซื้อเอาแบบนี้นะ
นี่นี่นี่เรียนจะอมนั่น
บ่ยากดอก
อืม
อ่ะขี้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 
มาได้
ซื้อละ
เอาไปใส่กระเป๋าคลิปบ่
ขายเงินเอาเงินมาเอา
ขี้เด้อ
ไม่ยากหรอก
เงินไปซื้อข้าว
มันสิอม
เดี๋ยวไปปล่อยลงให้หน้าหน่อยยุริ ไม่ตู้ให้ดอกจักสอบจักใด
น้ำเกี่ยวนี่บ่
ยามเกี่ยว
เอ้ยบ่ได้เหิงแน่นี่บ่ฮอดเดือนช่ำจักนี่
เออ
โอ้นะเนี่ยที่หนาที่เนินจะมาเกี่ยว
เออ ไปบ่ยะดิ
มาลูก
อืม
ไปหน้าทางดวงบ่
มาเอา มาเอาน้องลูกเนาะ
บ่ได้พูดติ
ว่าเลยพูดว่าเอาน้องนี่แหละเอาน้องไง
เกี่ยว
เออ
เกี่ยวน้ำเล็กหน่อยแล้วก็เมื่อ
บ่ได้พูดบ่
พ่อกับแม่ได้นะ
อ่าจินนี่อ่ะนะจินนี่นะ
ได้ละ
อืม อ้าบัดเพิ่นอยากไปนะมา
ไปแล้วชวนแล้วไปแล้ว
เด้อบืนใช่แล้วลาวเออ
เมื่อยลื่นเลย
ไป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 บ๊ายบาย
ไปไปเยี่ยมช่วยนะฮะ
ไปนะแม่เด้อ
หยุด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 
อยู่
ไปไปไป ไปชวนไปไป
ไปนำแน่ไปนำแน่
บ๊ายบาย
ไปนำแน่
อ่าบ๊ายบายนั่งไง
แม่
อายติแอ
น้องให้
อยากได้ไงอ่ะ
นั่น
ปะปะมันสวยปะ
เอาข้าวแล้วดิต้องเอาข้าวนะ
ไปไป
ไป เบิ่งคลิป
โอ้ยอย่างนี้อื้อ
อยู่เรา
เอาเรือเอาข้าไปเอาข้า
ยังไหม ร้อน
ยังไหม
ได้บอก
ได้ได้
อยากบอก เอาแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามปากเขาบอก ไป
อยู่นี่เอ้ย
แค่บอก
ไปนำแน่เด้อ
แม่เอาเงินเอิญไปนำแม่บ่วะ ไปไปลูกไปนั่งรถดินไป
หาเงินนั่งทางหลังเด้อ หาเงินนั่งท้าย
นั่งนอกกระบะบ่
เฮ้
แข่งคนดิ
อยู่นี่
ไปนะ
ลูกลูกนี้อ่อยแล้วขึ้นพอเดียว
<laughs>
มินิเอาไง
ลูกนี้อ่อยแล้วขึ้นเพิ่มอีกแล้วเราอยู่ลำบากแล้ว
หาเงินหลินสงกรานต์คนเดียวจ้ะ
ป้าป้าป้า โยโย่
ไปไปบ๊ายบายเด้อ
บ่ายโมงได้เหรอ
โอ้บ่ายโมงปลายเลย
โอ้ยสบาย
ไปลูกไปไป
โดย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 อยู่ดีมีแฮง
ดีเด้ อ บ๊ายบาย
อื ม
โย
อันเนี้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี
อยู่นี่บ่ดีไปน้ำพออยู่นี่เนาะ ไปกะยาเนาะเออ บ่ไปกะยา
เพื่อนเลย
โอ้
อื
ไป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 
ม
อืมไปบ๊ายบายโอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายโยโย่
รถแถว
ไม่เอาเลย
ตันบ่
บาย
เป็นการออกขาเขา
อื ม
อืม อืม
บ่
อืม
อืม อืม บ่บ่ บ่เฮ้ยคนคนนี้
จมูกมี
อืม
อยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วพ่อไปไปแล้ว
ไปโอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้วโย โยโย
ไหนหวานเอามา
พ่อไปป้าแล้วคุณน่ะ
อยู่ดิ พ่อไปแล้วพุ่นน่ะ
อะไรนะเว้ย
โย้ย อยู่ดิ ผู้พ่อไปแล้ว
พ่อไปป้าแล้ว
คนนี้คนนั้น
เดี๋ยวมึงแน่เดี๋ยวมึงแน่พูนพูนไปแล้วไปป้าแล้วพุ่นน่ะ
แม่นะ
ไปแล้ว
แม่เลย
ไปป้าแล้วพุ่นน่ะ
มีอะไรยินหน้าไหม
เลยนะ
คุณหนักอันนี้เลย
หลาย
ไปแล้วพุ่นอ้ายพุ่นดีไปป้าละบาทนี่
ลูกหลานก็พูดบ่
จ้า
แม่
หยับหยับมา
แม่นอยู่
ง่ายดีน้ำไปบ่ปล่อยลงนี่
ร้านนั้นนะ
ปล่อยลงนี่
เด่นมาเลยบ่อ๋อมากับพ่อกับแม่นะ
ไป ปล่อยลง
ไปลงมา
อยู่ดิ ลงลงลง ลงนี่น้ำไปนี่ ตากฝนไป
จับ กล้าโดดเลย ลาโดด
โผนเอากระตาได้โผนโอ้
จับจับผู้ไฟของมันเลยนะ
ตู้โผน
อืม
อืมฮึมจ้ะไปเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตก
จับไฟของมันเลย
สบายดี
เอาสบายดี
บ๊ายบาย